ตอนนี้มีใครในที่นี้ไหมครับที่เจอปัญหา คนมานินทาคุณ คนไม่ชอบคุณ คนที่มีทัศนคติลบกับคุณ และโอป้าอยากจะบอกว่า คนที่ทุกข์ทรมานภายในใจเท่านั้น ถึงจะทำอย่างนี้กับคุณได้ เขาเรียกว่าคนที่มีทัศนคติลบครับ ลองมาดูพฤติกรรมของพวกเขา และแน่นอนว่าถ้าคุณเจอคนแบบนี้วิธีรับมือก็คือ การสงบและมีสติจะดีที่สุดครับ และไม่เลือกตอบสนองทุกๆอย่าง ตามอารมณ์ที่พวกเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาให้กับเรา ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาให้กับเรา เพื่อให้เราเฉซ้ายที เฉขวาที วิธีรับมือก็คือมีสตินะครับ มาดูพฤติกรรมกันครับ ข้อหนึ่ง พวกเขานินทาวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ข้อสอง ยุแยงตะแคงรั่ว ปั่นหัวคนอื่นให้คิดลบเหมือนกับตัวเอง ข้อสาม ไม่ยอมรับความจริง คิดแต่ว่าใครทำฉัน ใครผิดใครถูก แต่เอาง่ายๆ พวกเขาไม่เคยมองกลับไปที่ตัวเองเลยครับ ข้อที่สี่ ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองว่า สิ่งที่เขาคิดเนี่ยคือความคิดลบ คิดในทางแย่ คิดในทางไม่ดี ไม่สามารถยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ มีพฤติกรรมที่ตัวเองสร้าง เอาแต่จับผิด โทษคนอื่น และข้อที่ห้า ใช้ชีวิตเหมือนนักสืบโคนันตลอดเลยครับ ค้นหาตลอดเลยว่าใครเนี่ยทำฉันมันเป็นยังไง ค้นหาตลอดว่าอะไรยังไง ค้นหาคำตอบตลอดไม่เคยมั่นใจในตัวเอง และอยู่กับปัจจุบันไม่ได้จริงๆ ข้อที่หก เก็บอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ครับ ต้องแสดงออกให้โลกรู้ว่า ฉันไม่พอใจ ฉันโกรธ ฉันไม่โอเคนะ จึงจะสบายใจ หรือว่ารู้สึกดีขึ้น หรือบรรเทาอาการความอึดอัดในใจพวกเขา แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดลบคิดแย่อยู่ มีพฤติกรรมต่อต้าน ก่อกวน โพสต์เชิงลบ ประชดประชัน ย้อนแย้ง หลีกเลี่ยง เบี่ยงเบน ด่า เป็นต้น ข้อเจ็ด และพวกเขาจะชอบมองว่าทั้งชีวิตนี้มีแต่คนอื่นที่แย่ ฉันดีอยู่คนเดียว ฉันเป็นคนเลิศประเสริฐศรี ไม่เคยมองกลับมาที่ตัวเอง เพราะว่ายอมรับตัวเองไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้นะครับ วิธีรับมือก็อย่างที่โอปป้าบอกไป มีสติให้มากที่สุดครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเลือกให้เขาไม่นินทาเราไม่ได้ เราเลือกให้เขาเนี่ยไม่ต่อต้าน ไม่ชอบเราก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาต่อต้านคุณแต่คุณรวยขึ้น โอเคไหมครับ โอเค คุณรวยขึ้นก็พอ คุณมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้น คุณมีชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จมากขึ้นก็พอแล้วครับ สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ต้องไปตอบโต้กับคนที่เป็นแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าคนทัศนคติลบก็ได้ และโอป้าเชื่อครับว่าจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยก็น่าสงสารเลยทีเดียว เพราะว่าคนที่ทุกข์ทรมานภายในใจ คนที่ขาดแคลนความรัก คนที่ขาดการยอมรับ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เขาถึงทำอย่างนี้กับคุณได้ เขาอาจจะมีปมแย่ๆในอดีตที่เป็นจุดที่ฝังใจ เขาน่าสงสารครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โต้ตอบโดยการด่าคืน เราจะไม่โต้ตอบด้วยพฤติกรรมเชิงลบใดๆ เพราะว่าหากเราโต้ตอบในเชิงลบ ก็คือเราก็กำลังคิดลบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกนะครับ ปล่อยให้พวกเขาทุกข์ทรมานใจกับสิ่งที่พวกเขาสร้าง มีและเป็นครับ เพราะคนแบบนี้อย่างที่บอกเขาน่าสงสารนะ เพราะว่าเขาทุกข์ทรมานในเรื่องของความรักที่ไม่เติมเต็มกับตัวเองและกับใครๆเลย เขาจึงต้องทำลายความรักที่ทุกคนมี เพื่อที่ทุกคนจะได้เป็นเหมือนกับพวกเขา อย่าเล่นไปตามเกมของคนเหล่านี้ครับ เพราะว่าหากคุณเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บปวดทรมาน แล้วก็หงุดหงิดรำคาญใจไปตามสถานการณ์ ความรู้สึกและอารมณ์ที่พวกเขาสร้าง แบบนี้จะก่อกวนใจคุณให้คุณเนี่ยทำงานไม่รู้เรื่อง ใช้ชีวิตไม่รู้เรื่องครับ คือมีความหงุดหงิดใจตลอด และรู้สึกว่าไม่ชอบคนเหล่านี้ ถามว่ามันมีประโยชน์กับคุณไหมครับ ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นปล่อยให้คนเหล่านี้ทุกข์ทรมาน อยากจะกวนคุณ อยากจะนินทาคุณ อยากวิจารณ์คุณเนี่ยก็ไปได้เลยครับ เพราะคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ในชีวิต ปล่อยให้พวกเขาทุกข์ทรมานใจแบบนั้นไป คุณแค่ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะ มีความสำเร็จ มีความสุขต่างๆนานามากขึ้นก็เพียงพอแล้ว จำไว้นะครับ ไม่ตอบสนองกับคนคิดลบเหล่านี้ เพราะเราจะไม่ไปตามเกมคนเหล่านี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ มีจุดยืนของตัวเอง ยืนหยัดและรู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดี อะไรต้องทำ อะไรไม่ต้องทำ และแน่นอนครับ ถอยให้ห่างคนเหล่านี้ ชีวิตจะสงบสุขแล้วก็ร่ำรวยมากขึ้น ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ